ภาวะแทรกซ้อนในไทรอยด์ต่ำมีอะไรบ้าง ไปฟังกันในคลิปนี้ครับ หนึ่ง โรคหัวใจ ระดับคอเลสเตอรอลสูง เสี่ยงต่อโรคหลอดเลือดหัวใจ และหัวใจเต้นช้า สอง ภาวะคอพอก ต่อมไทรอยด์โตขึ้นจากความพยายามผลิตฮอร์โมนมากเกิน สาม ภาวะมีลูกยาก ฮอร์โมนไทรอยด์ต่ำอาจรบกวนการตกไข่ได้ สี่ ปัญหาการตั้งครรภ์ เสี่ยงแท้งลูก คลอดก่อนกำหนด หรือปัญหาการพัฒนาของเด็ก
No.
ห้า ภาวะซึมเศร้าและปัญหาทางจิตใจ มีอาการซึมเศร้า ความจำเสื่อม หรือสมาธิลดลง หก เส้นประสาทส่วนปลายเสียหาย มีอาการชา อ่อนแรง หรือปวดที่แขนขา เจ็ด ภาวะขาดฮอร์โมนอย่างรุนแรง อาจมีอาการตัวบวม ง่วงซึม และอุณหภูมิร่างกายต่ำ ใครมีอาการต่างๆเหล่านี้บ้าง ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ